เพรสโต้อะพี่ไม่ค่อยถนัด แต่ถ้ากระเพราบ้านๆอ่ะ พี่อะได้เลย กระเพราปลาหมึกนะจ๊ะ ง่วนเชียงต้องเข้านะจ๊ะ Yesterday I did pesto from the fresh basil. ที่ใส่มีอะไรบ้าง ตามนี้เลยนะจ๊ะ เด็กสมบูรณ์ทิพรสซอสฟ้าเขียวหอยนางรม แม่บอกอย่ากินเยอะ อ่ะ เราใส่พริกขี้หนูแห้งไปด้วย วันนี้เป็นกะเพราปลาหมึก พริกขี้หนูสดและพริกขี้หนูแห้ง พูดรอเรือไม่ชัดอีกแล้ว พริกขี้หนูสดและ พริกขี้หนูสดและพริกขี้หนูแห้ง ปลาหมึกสองตัว หั่นไปหั่นมา ผัดไปผัดมาก็หด ก็หดเหลือแค่นี้ แม่เจ้า แพงเหลือเกิน ว่าจะไปไดหมึกเอง โอ้แม่เจ้า แม่เจ้า อันนี้คือเด็ดมาก ต้มผักกาดดอง จากเมื่อวาน ตุ๋นผักกาดดอง กระดูกอ่อน แม่เจ้า สูตรจีนยูนนานนะจ๊ะ เจ้าน้ำผักกาดดองอร่อยมาก